สวัสดีครับผมเต้ในรายการ GameMerTV 55วันนี้ผมก็จะมาเข้าเกมเศรษฐีนะครับ ไม่ค่อยจะเข้าเล่นเลยนี้เล่นไม่ค่อยบ่อยอะคัดเกมอื่น แล้วก็มาแคสเกมนี้บ้าง มา ผมต้องขออภัยกับคูปองนั้นจริงครับผมไม่รู้ว่ามันจะ ได้แค่คนเดียว โอเคได้ของอะไร เที่ยวสำเร็จแล้วนี่นะ ได้โอ้โห 55,000 ทอง รับภารกิจรายวัน เอาแล้วก็จำกัดทั้งหมดอะ ไม่มีแล้วหรอ เชิญเพื่อนเชิญแป๊บ เพื่อนใหม่ยังไม่เชิญเหรอหรือยังไง รับของก่อนแล้วกัน โอ๊ยอะไรอ่ะ5 วันเนาะขอเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยใช้ ลองเปิด เอาลูกหมากเพชรมาซิ มาเปิดกัน น่าจะได้ของดีๆหน่อยไหม โอ้โห ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ อันนี้ได้อันนี้พอได้ โอ้โห ต้องหมุนธรรมดา ขอส่งของก่อน อันนี้เราก็ส่งของเลยเรามาดูกิจกรรมกันก่อน แบบนักเข้าเพจเกมเศรษฐีอีก ตอนนี้ผมก็รับของเก็บไว้4 โมงแล้ว ตอนนี้ผมก็รับของไปก่อนครับ ตอนนี้ รับส่งของไป ทำไมมันเยอะจังอ่ะ โอ้โห มากำกันเยอะเลยเนี่ย ผมมารับในนี้รอบนึง 202,000 ทองเปิดกล่อง อันนี้5 วันเอ้ย5 การ์ด5 ใบ A บวกจากจัสติน ให้ผมลงเรือนนี้เลย เราเข้าไปดูดีกว่า ตอนนี้ผมมีเงินอยู่300,000 300,000ใช่ไหมมาดูสมุดภาพ ไม่ใช่สิ เอาไม่มีหรอกอัลบั้มอ่ะแล้วหรอมันจะมีอยู่ไม่ใช่หรอ คงไม่มีแล้วมั้ง เดี๋ยววันนี้ทุกตำแหน่งยังไม่มีพิเศษ การ์ด ยังไม่ดู skill ตัวนี้เลย อะไรอ่ะไม่ฟัง ช่างมาเถอะเดี๋ยวค่อยไปอ่านที่หลังแล้วกัน มันก็จะมารับของกันแล้วมาดูกิจกรรมกัน กิจกรรมตัวละคร แผนที่อุโมงค์น้ำเนี่ย อะไรแผนที่อุโมงค์น้ำ ทำไอเทม อันนี้ยังอยู่เหรอ ตัว3ไอเทม อีเวนต์การเล่นก็มีเลย โอเค มาดูจี้ข้างล่างมาอัปเกรดจี้แป๊บ เก็บอะไรดี เรามี S ที่ไม่ใช้อยู่กี่ S เนี่ย อันนี้3อันเลย มาอัปเกรดดีไหมเนี่ย เราจะมาเก็บอันนี้ ผมว่าทำชุดเซตนี้ให้มันโหดไปก่อนดีกว่า ให้ผมว่านะผม อันนี้ไม่อยากใช้อ่ะ เอาไปนี่ก่อน อัปเกรดหมวกดีกว่า อ่ะ อันนี้ไปยัดไป ไม่ค่อยสำคัญ เพราะเราไม่ค่อยใช้หรอก แล้วก็ได้ S Project มาแล้ว มาอัปเกรดนี่กัน นี่ ไม่ใช่ อันนี้3อัน ตึ๊บ ตึ๊บสำเร็จอยู่แล้ว เอ้า โอ้ เสียดายอะ เสียดายไปอันหนึ่ง 2% ไม่อัพหรอก มาดูในนี่ก่อน ลูกบาศก์ใช่ เอ้ย ไม่ใช่สิ จะดูอะไรนะ สมเจ้ข้างล่าง มาดูสมแป๊บ รถปะ รถใช่ไหม สมสักครั้งหนึ่งแล้วกัน โอ้ยได้แลกของได้แลกของ ไปแลกของกัน จะเก็บแลกไว้ แลกไป ไม่ใช้อะไรมาก ได้มา100,000 100,000กับ50เพชรก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ แล้วก็ที่อื่นไม่ด้วย ไม่ต้องขายกับตรงนี้สิ ขาย เกตแป๊บ มา ไม่สำเร็จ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 ได้4แล้ว โอเค ผมว่าไปเล่นสตาร์กันดีกว่า แต่ก่อนอื่นต้องมาอัปเกรดการ์ดก่อน ดาร์กอาทีน่า เอา A ยัดไปแล้วกัน A หรือไม่กี่บอกเองเอา B ยัดไปด้วย เอา C ยัดไปด้วยโอ้ C ไม่ช่วยอะไรเลย4 5 6 7เอ้ย คูณ2เอาโซล่ามายัดด้วยโซล่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่8 9 10 1.5เราจะเล่นดาร์กอาทีน่าดีไหม หรือเอาตัวนี้มาเล่นกันเอาเล่นตัว double ดีกว่า ผมก็ต้องเอาออก2จี้ เดี๋ยวผมว่าตัด เอาเป็นสายลมแล้วกัน มีสลายการ์ดมีเพิ่มคุกกี้ ขอเป็นดูดเมียเอาสร้างนี้กัน มีดูดไหมน่ะ มีอยู่ เดี๋ยวไม่ใช่ S สิ ไม่ใช่ S บวกกันสิ มาใช้ก่อนไม่เป็นไรกันเพราะมันเราไม่มีดูดจริงๆ แต่อยากได้ หลุมดำว่ะ ป้องกันสำเร็จแล้วเหรอ ใส่ มา จะเล่นอันนี้ไหมอันนี้แหละเล่นเกมหนึ่งตา มาอุโมงค์น้ำแล้วกัน หาคนเล่นกัน ไม่มีใครเล่นเลยอ่ะ ออกทำไมเนี่ย โอ้คนเข้ามาแล้วเรากดออกอีก ยังรอใหม่เลย เราขอตัดไปตอนที่เจอคนแรกแล้วกันอ๋อไม่ตัดแหละ ก็เราจะตัดเลย
มาดูกันว่าใครได้เลขก่อน
S ธรรมดาโอเคชนะง่ายๆแน่ๆ นี่
8
พอได้พอได้โหดอยู่โหดอยู่
ตาฉันแล้ว
จี้อะโหดอยู่
Double 10ตาฉันแล้ว
เบิ้ลรัวๆ
Double 12
เบิ้ลรัวๆ
ตาฉันแล้ว
ยังไงก็เบิ้ล
Double 8
เอ้า
ใครฟังนะ
บินเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห75ไม่ออก ไปตายดีกว่าเหอะ
6
บินไม่ออกอะร้องไห้แป๊บ อย่าตกนะอย่ากดนะ
3
อย่าปั๊มนะ ปั๊มมันมีเงินจ่ายเหรอ ถ้าใช้การนางฟ้ามันก็มีเงินจ่าย โชคดี มันไม่กดปั๊มนะ ถ้ามันกดปั๊มอย่างนี้มันก็ติด มันก็มีโอกาส ไม่เป็นไร
2ตาฉันแล้ว
เอาทอยลง7ให้ได้แล้วกัน จะลงมะ โอ้โห เมื่อกี้ทาย เมื่อกี้จะออกทอย7แต่กดโดน6แต่ออก 5มึนงงมาก
12
มันได้แลนด์มาร์คไปแล้ว
5
อุ้ย เปิดปั๊มเนี่ย อย่าเปิดเลยขอร้อง ต้องเปิดเยอะละนั่นไง ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เดี๋ยวลุงตู่จะตามมา
ตาฉันแล้ว
แต่ถอยได้10แล้วกัน
4
อะไรวะ โอ้ย
ใช้การป้องกันนะ
2,900,000
การป้องกัน
ต้องใช้แล้วกันอะ ไม่ใช้คงไม่รอด
3 ตาฉันแล้ว
จะแพ้ไก่เลยเนี่ย เราไม่ยอมหรอก เราต้องชนะไก่ให้ได้
Double 12
โอ้โห ดวงดีมากเลยเนี่ยคนเนี้ย แต่ถ้าเรามาตกเมืองเราก็มีสิทธิ์ที่มันต้องขาย อุ้ย ดวงดีกันไปแล้ว ออก12บ่อยมากอะ ใช้บัฟปะเนี่ย เอ้ย ล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งจ่ายมา รอด โอ้โห ขนาดจี้หนึ่งครั้งอะ
Double 12
ขอหน่อย ขอสองหน่อย ขอสอง ขอสองอะ
Double 10
โอ๊ย ต้องกู้อะ กู้กัน
ไม่แล้ว
กู้กัน
4
ทำไมมันดวงดีจังอะ
สร้างแลนด์มาร์ค
นี่เอาอันนี้อยู่
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เราลอง
10
โอ้ย จบแน่ๆทำไมไม่โง่จังวะจะแพ้ S ได้ไงนี่ เราไม่อยากแพ้ S เรา S บวกนะเว้ย ขอบใจมากเพื่อน เปิดวาล์วน้ำ โชคดี โดน2 ล้านครับ แต่คนจะใช้การ์ดแหละ แต่เรามีโอกาสที่ตัดการ์ดจู่แสงว่าโดนตัด โดนตัด เย้ ชนะครับ ได้ที่หนึ่งแล้ว
มาเลยมาเลย
เดี๋ยวขอสุ่มไว้เล่นตาหน้าก่อน เฮ้ยสุ่มยากจัง สักแป๊บหัวร้อน กด5เพชร มารับของแป๊บ 50,000 ทอง ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับ
Let's go.
Let's go now.